ผมเด็กชายนิธิมุสายครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูต้มขมครับ ไป
อย่างแรกก็นะครับ ก็ต้มน้ำให้เดือดครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ข่าลงไปเลยครับ ตามด้วยตะไคร้ครับ และใบมะกรูดครับ พอเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่เนื้อลงไปเลยครับ ใส่ผงชูรสลงไปเลยครับ ตามด้วยรสดีครับ
มาชิมกันครับ อืมว่าขนาดเนาะ
กินละ
ครับคุณคุณพงศธรชิมบ้างครับ
เหนียวครับเหนียว คุณเฟิร์สทำมั่วครับ
แสงออร่ามาแล้วครับแสงออร่า
เสียด
ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
สร้างสารในผมป่าสารบอลมันดึงลงในน้ำมือ
ไว้ที่จ่าหน้าซองส่งไปให้ถึงตอนที่ผ่านหน้ามองว่าอย่าเพิ่งไล่กันมันก็อย่านั่งรอให้แต่เดินลงมาและจะมองที่ผมให้ตาย.